เงินมีงบเฮ็ดสำมะโนครัวตอนนั้นเนาะมีอยู่ 3,000 บาท ที่ว่าแม่เพิ่นซอยมา แม่เพิ่นบอกว่าให้เอื้อยนั่นเก็บไว้ เผื่อมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยเจ้าเฮ็ดสำมะโน แต่เก็บไว้นำเอื้อยก่อน เพิ่นน่ะถือมานำอยู่นี่ นี่เนาะ ถือมานำอยู่จำนวน 3,000 บาท นี่ก็ได้บ่พ่อพี่แฮง
โอ้โห
นั่งท้ายนี่รถ
มานั่งนำพ่ออีกพู้นน่ะ
เย้ย เหียดเด้ ไปซะ
เอ้ย
เออ
ดีใจแล้วบัดนี้ ขอบใจ
บ๊ายบาย บ๊าย
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย มื้ออื่นพ้อกันเด้อ
พู้นทางพี่
มื้อหน้ามาเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ
โอ้ย นึกว่าไปเลี้ยวใส่เลี้ยวทาง
นั่นแหละ เข้าไปทางเส้นนี่
เออ
กับสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เบิดสู่สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางสาวบุญก็ยืนอยู่ทางหลังเฮือนของน้องสาวคือเก่าคือเดิมเนาะ โดยมื้อนี้ก็เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกว่าสิพาน้องสาวไปหาพ่อเพิ่น แต่ว่ามันเป็นทางคล้ายๆ ไปนาน้องนิวนี่แหละ ถามแล้วบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นทางรถไถ รถใหญ่เข้าไปนี่มันก็หาขูดรถไปนะ เพราะว่าไปนำตามโคก เลยทางน้องเพิ่นน่ะสิหารถไปเอง บัดนี้ทางสาวบุญก็สิได้กลับเมือ บ่อื่นสิมาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ก่อนสิกลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ FC เพิ่นถามมาเรื่องเงิน ที่สาวบุญมีอยู่ ที่ว่ามีงบเฮ็ดสำมะโนให้น้องสาวเนาะ ตอนที่ว่าน้องพรยังบ่ได้มาอยู่กับน้องแต๋วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกหั้นดะ ครั้งแรกแม่ใจดีเนาะ อยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวน 3,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาไว้ให้ทางสาวบุญแล่นสำมะโนให้ทางน้องแต๋ว แต่ว่าตอนนี้หั้นมีแต่ 3,000 บาท ยังบ่มีอีหยังคืบหน้าเนาะ ถ้ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่อยากสุดซอยเข้ามาอีกก็ยินดีเด้อพี่น้องเอ้ย เงินจำนวน 3,000 บาทก็ยังอยู่กับสาวบุญคือเก่าคือเดิมเนาะ ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ทางสาวบุญแจ้งบอกทางแม่เพิ่นแล้ว แจ้งบอกคือว่าถามแม่เพิ่นเนาะ ถามทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละ เพิ่นก็บอกว่าให้เก็บไว้นำสาวบุญก่อน เผื่อมีทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอื่นอยากซอยสมทบเข้ามาเพิ่นว่าเนาะ บางทีก็น้องพรอย่างหนึ่งกับน้องแต๋วเพิ่นก็มีลูกมีผัว หรือว่ามีคนมาอยู่นำ เพื่อสามมีงบกะทางน้องพรก็สิเป็นลูกบ้าน หรือว่าเป็นทางในบ้านฮับฮู้ว่าทางน้องเพิ่นนี่มาอยู่กับน้องแต๋วมั่นคงกัน แล้วก็สิบ่มีอีหยัง แล้วก็ทางน้องพรก็สิได้เข้าสำมะโนกับน้องแต๋วเลย เพื่อเงินพอพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้เงินที่ FC เพิ่นถามมาที่ว่าจำนวน 3,000 บาทนี่เนาะ กะยังอยู่นำสาวบุญคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย คืออยู่นำ ตอนนี้ก็ยังอยู่นำสาวบุญ แต่ถือมานำอยู่เนาะ มื้อนั้นหัน มื้อแจ้งกับน้องแต๋วหันยังบ่ได้ถือมามื้อน่ะ มื้อนี้ถือมา แล้วก็ถ้าแม่เพิ่นว่าจังใดก็ทางสาวบุญก็ตามแม่เพิ่นเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าให้ทางสาวบุญเก็บไว้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย โดย เก็บไปก่อน ตอนนี้ก็ยังส่ำเก่าเนาะ ยังส่ำเก่าส่ำเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็ยัง เครือหมากเอื้อเพิ่นก็คือว่าเหี่ยวแท้บาดนี่ สิได้กินหมากอยู่บ่เครือตัวนี้ <coughs> เครื่องปลูกเครื่องพัง
มันแตก
ก็กระสอบใหญ่แท้สิใช่นี่
มันแตกแล้ว
แตกแล้ว ก็แตกไวแท้เจ้าดิน
โอ้ย ดึกใส่กันวังหนึ่งไงเนี่ย
<laughs> เออ แตกนั่นก็ยาดอก หม่องเพิ่นใส่ขนมไปซื้อ ทีมรถล่ะ แตกแล้ว <laughs> เห็นว่าปืนไปยิงนกน้ำโคกเด้อ ปืนน่ะเด้อ <laughs> แล้วรถจักรที่ว่าเฮือนป้าเฮือนลุงของน้องแต๋วข้างหน้าบ้านเพิ่นบ่มีบ่ เพราะว่า ไอ้แวะบ่องใด แวะบ่องใด
มีตั้งแต่เฮือนอยู่
บ่ แล่นออกจากทางนี่ ออกไปพร้อมกันกับเอื้อย แต่ว่าไปฮอดทางแวะแล้วชุมเจ้าเข้าไปเอง
นี่
แวะ
ทางแวะนี่
ใช่
บ่อนเฮือนพ่อเฒ่านี่
แวะเขานี่ นี่ได้ใช่รถใหญ่ไปนะ <laughs> อันแวะอันน้องรุ่มนี่บ่
แม่นแหละ
อะโก้ย ที่เราไปฟังพุ่นบ่ได้
บ่ มันมีทางเส้นหนึ่งแล่นลงไปทางพุ่น
<laughs> สิว่าทางเขาหน้าน้องนิวยังว่ากว้างแล้ว อันนี้ยังห้อมกว่าทางน้องนิวอีก
ทางมันห้อม ทางแคบ
อดเอาเถอะน้องเอ้ย หาเงินซื้อรถจักรจักคันหนึ่ง พอเฮาไปนู่นไปนี่ยังสำบาย เอาบ่ได้นั่นก็รถมือสองก็ได้
ก่อสร้างก็สิไคอยู่
แม่น หาซื้อมือสองรถนั่นน่ะ ล้าน 2 ล้านเนาะ พี่สิไปหมู่บุญเด้อเฮ้ย
เกียร์ลูกนี่แล้ว
ขี่คอพ่อรถเป็นหยัง
พอแพ้อีโป้หั่น
บ่ได้แพ้นี่นะ
แพ้โป้ เจ้าฮู้บ่แพ้โป้
แพ้ตะโล
เออ
แพ้โป้ เอ้ยยังงง
แพ้อีโป้
มีอยู่จะอยู่ใช่
ก็ว่าอยู่เก็บของเก็บเครื่องนั่นแหละ
อาบน้ำดอก แพ้โป้เพิ่นฮ้อง
ก็เห็นเจ้าเจ๊อยู่แต่
ไปเอา
เฮิงน่ะจะเก็บอยู่
คนเบิ่ง คนเบิ่ง นั่นมันสิคนอันดาเจ๊ลูกนะ นั่นก็ขี่คอพ่อเท่านั้นแล้ว <coughs> หาคน คิดว่าพุ่นได้อันว่าฮอดทางถนนใหญ่พุ่นนะแต๋วเอ้ย อันว่าไปหาพ่อเจ้าน่ะทางเดียวเขาเฮือนนี่ เฮือนไอ้จอยนี่ โอ้โก้ย ขนาดเดินทางเนาะ <coughs>
แต่ที่นอนไปสัก
เราตากใส่นี่สิใช้เหี่ยวบ่
มันหัก
<coughs> เอาคือว่ามีเพิดอยู่
คืนนี้หัก มันหักใช่
<coughs> โอ้ย
อยู่ใช่หกลาย
เครื่องหลายเนาะ
ยังบ่ทันได้ หอยเกลือ
เครื่องเก็บเครื่องเก็บของ
โอ้โหเก็บของอะไร
<coughs> เพิ่นได้เท่าสิใช้ใหญ่เพิ่นได้จึงนั่น จึงเจ้าก็สิได้ใหญ่มานอนห้องนี่นะ
ไปอยู่ใช่บ่เห็น
เดี๋ยวไผสิมาซอยชิ้นบอกชิ้นหมูซอยปลาแดงได้หาไผอยู่บ่
บ่
<coughs> นั่นก็บ่อื่นเพิ่นได้เอื้อยสิได้มาซอย
บ่เห็นครับ
<coughs> เครื่องบ่อยู่พุ่นนะ <laughs> โอ้โห
เครื่อง
เครื่องพัวใหญ่เพิ่น
อันนี้นะแก
พอได้แก้ไขติ
บ่ได้แกะ หาบ่เห็นหกลาย
ประตูบ่ได้งับเข้าบ่
บ่
แต่กลางคืนนอนอยู่ไสกลางคืนน่ะ
มึงเถื่อก็นอนนอก
เป็นหยังคือนอนนอก มันร้อน
เลยมันฮ้อนนี่
พัดลมตัวเดียวเนาะพัดลมน้อย
มึงเถื่อฝนตกก็มันเปียก
มีเงินซื้อพัดลมตัวใหญ่ค่ะอยู่มีแต่พัดลมตัวที่เอ่ยซื้อมาให้นั่นบ่
เลย
ให้ดิจิเตอร์ให้ซื้อให้ตอนน่ะ
ได้แล้ว ตามคำบ่มีได้ละใช่ไหม
พอได้ ตั้งได้หยังใครกว่ามือพัดเนาะ
เลย
<coughs> นี่ก็ใส่โซ่ล็อก
เลย
น้ำนวลกุญแจมันใส่บ่ได้บ่
เจมันเสียมันอันนั้น มันล็อกบ่ได้
ใส่โซ่
โอ้ย
ล็อกไว้ได้เข้าไปคือข้างนอก แบบมันลอยบ่
ลอย
มันก็คือดีอยู่เนาะรุ่นนี้ก็
ก็ดีอยู่แต่จักมันเป็นอะไรมีแนวหันออกหันเขาบ่ มันล็อกบ่ได้
ซื้ออันใหม่
เวลาเราหมุนแล้วมันบ่ล็อก
มีเงินซื้ออันใหม่
มันล็อกอยู่เวลาเราจับจังซี่แล้วมันออก
มัน กันไปช่างได้ติอย่าไปเล่นในดูนะถิ่มลงกะโหลแตกนะฮะ
มามามาเอาไว้มามาป่าสิเอาหั่นนะ เอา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 
โอ้แดดมาให้แม่คักก็ดี โอ้โอ้โอ้ เอ้ยคิดว่าจุมเจ้าสิไปฟังทางถนนพุ่นว่าสิเอาเมื่อเอาไปพร้อมกันว่าพรว่าแวะหม่องเฮือนในจอยนี่บ่
เลย
หม่องอันนั้นมีเฮือนก่อนี่บ่ทางน้อยๆนี่
เลย
ยังน้อยกว่าทางมันเราไปหาน้องนิ้วน่ะ
สำคัญ
ทำกันบ่น้อง
สำคัญ
แต่ว่ามันสิไปไกลกว่าบ่
เลย
อ๋อ แน่
ลองไปเบิ่งกันว่า
บ่ได้ ขูดรถ เป็นห้วยบ่มีเงินเฮ็ดสีรถขนาดงัวต่ำยังบ่มีอะไรโกบเปลี่ยนอยู่ค่ะยังบ่มีเงินเปลี่ยนอยู่ ต่ำน้อยเดียวนึงไปถาม 7,000 พู้น นั่นว่าแต่เว้ยมานางนี่ก็จะหน่อยก็ได้เนาะ <coughs> พอดี FC เพิ่นถามมาเรื่องอันเงินที่ว่าเอื้อยแจ้งเจ้าตอนนั้นเนาะตอนที่ว่า เงินมีงบเฮ็ดสำมะโนครัวตอนนั้นเนาะมีอยู่ 3,000 บาท ที่ว่าแม่เพิ่นซอยมาเนาะ โดยวันนี้ FC ถามมาเงินจำนวนตอนนั้นแล้วสิเฮ็ดจังไดต่อ วันนี้เอื้อยก็ได้โทรถามทางแม่ผู้เจ้าของเงิน โดยวันนี้แม่เพิ่นบอกว่าให้เอื้อยนั้นเก็บไว้เพื่อมีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยเจ้าเฮ็ดสำมะโน
โดย
แต่เก็บไว้น้ำเอื้อยก่อนเพิ่นนะ
โดย
แต่เอื้อยได้มาแจ้งบอกเจ้าว่าเอื้อยสิเก็บไว้ก่อนเด้อเงินจำนวน 3,000 บาทนี่เอื้อยก็ถือมานำอยู่นี่
โดย
เนาะ ถือมานำอยู่ ได้บอกแม่เพิ่นแล้ว แม่เพิ่นก็บอกว่าให้เอื้อยนั่นเก็บไว้ก่อนนี่เนาะจำนวน 3,000 บาท นี่ก็ ถ้าว่าบ่มีคนซอยไม้ดีแม่เพิ่นก็บอกว่าได้จังว่ากันอีกเทื่อนึง ยังดุ
บ่เฮ็ดปะ บ่เฮ็ดปะ
<laughs> เอาว่าเงินซื้อขนมนี่ ฮะ ไอ้ได้เก็บไว้ก่อนเนาะ มีแต่ถ้าว่าแม่เพิ่นว่าจังไดถ้าบ่มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ซอยเข้ามาอีกกะ เอ้ยก็สิเก็บไว้สามจุมเจ้าหาเงินหาคำแดนสำมะโนแล้วก็สิเอาเงินตัวนี้มาให้จุมเจ้าเด้อ
โดย
โดย ให้เก็บไว้ก่อน
ก็ว่าสิเอาพอเขานำอยู่ในสมโน
เอาพ่อเขานำ
โดย
เพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวถามเพิ่นเพิ่นบ่เข้าก็จังว่า
เขาอยู่ เขาอยู่พอว่าพอบ่ป้าบ่ทิมรู้ไปเมื่อวานนี้มื้อซืน
บ่ได้ให้ได้บ่
บ่
เราว่าเราบ่ได้ป้าบ่ได้ทีมติ
พอก็ให้กำลังใจลูกดี
ใครอยู่ซั่น
พอดีใจ
เนาะ แต่ว่าเอื้อยสิเก็บไว้ก่อนถ้าว่าชุมเจ้าหาเงินหาคำได้ชุมเจ้าว่าเอื้อยเอ้ยเงินเฮาบ่พอก็จะเอาเงินจำนวนนี้แหละมาให้ชุมเจ้า
โดย
ถ้ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามาก่อนก็ รอฟังถาน้องพรเพราะว่าน้องพรนี่หาสิมาอยู่ยันว่าทางในบ้านเพิ่นยังบ่อยากเอาเข้านำเนาะ ต้องรอถาน้องพรอีกเทื่อนึง
โดย
พอจังไดชุมเจ้าก็ได้ตกลงว่าผัวเมียกันแล้วอยู่นำกัน มื้ออื่นก็สิแต่งงานได้ มีตู้บ่ให้มาเต้นนี่
ว้า
โอ้พร
อยากได้ตู้มาเต้น
เอาตู้บ่
มันก็สิได้เซาเพิ่นแหล้ว
บ่อื่นจังว่ากันเนาะ ไปสัน ใช้ขึ้นไปให้ไปหาไผอะนะ
คันอยู่เฮือนมีก็ลากมาเลย
ตู้นว่าไม่อยู่ตู้เซกับข้าวนะตู้ใส่ถ้วยใส่หยัง
ตู้เย็นมีอยู่
เออตู้เย็นก็มี
อยู่นี่ก็มีอยู่ตู้หน่วยหนึ่ง
ตู้เย็นว่ะ
ตู้เย็น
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 มีแต่โทรทัศน์แล้ว
เน่ตู้น่ะน้องแต๋วฟังอะเด้ที่แถมโทรศัพท์ล่ะ
โอ้บ่พอเต้นวะ
หวยอะนะก็กกไฟไรงัว ตู้เปิดเพลงในงัวโอ้ยเจ้าของมานอนเว้นมือตอนนะ แต่ครัวคืออย่างนี้ ดีใจน้ำน้องเอ้ย
เลย
โดยเอ้ยก็มาแจ้งไว้เนาะ FC เพิ่นก็ถามมาว่าเงินจำนวนที่เอ้ยแจ้งไปชิดจังใดอะนะเพิ่นเอ้ยก็ได้จะออกมาแจ้งอีกเทื่อนึง เพื่อมีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากซอยแต่ถ้าเพิ่นบ่มีถ้าว่าเพิ่นบ่ซอยดีกะ มีแต่ว่าให้จุมเจ้าหาเงินหาคำได้กะ เอ้ยกะสิเงินจุมเจ้าบ่พอก็จะเอาเงินจากตัวนี้แหละมาให้จุมเจ้า
เลย
สิเก็บไว้ให้คือเก่า บ่มีเงินที่สิเติมน้ำมันบ่ได้เด้เอาเงินจำอันนี้ไปเติมแล้วบ่มีเงินแทนน้องแพงนะเนาะ
เต็มเลย
เติมโลดติ ไปไปท่านว่าค่ำมืดทุมเจ้าไปปิดประตูประตั้งเฮือนซาน
เลย
เอิ้นเพิ่นแหละ ใช้สีใช้ไว้บ่นอนน่ะบ่จักอะนะคือสิเงียบสิมิดจะดีแท้
ไปไปไปเออเดี๋ยวจะเอาหมดจ้ะ ไปไป
โอ้เปิดพัดลมถอดปลั๊กไว้แต๋วถอดปลั๊กไว้มือขาดย้อนนะฮะ ไปลูกไป เพิ่นว่าป้าสิไปนำได้อ้าเพิ่นว่า บ่ไปหรอกพระนาบ่เฒ่าเจ้าน่ะมันไปยาก
ยังไปวะ ลองวะ
บ่ ยังหาสิกินยาอยู่ <laughs> ไอ้สิร้องไห้ยาง
หอดทีมงานเด้
สิฮอดทีมงาน
เลย
เด้น่ะโทรก่อน iPhone หาน่ะนอนมันแงงอยู่น่ะ โทรศัพท์ไผน่ะ
ก็เอามาให้ หน่อยๆของลิ้น
โทรได้บ่ โอ้ยบ่โทรได้เอ้ยก็เชื่อตายได้เนาะ
ของลิ้นเล็กหน่อย
โทรได้ก่อน
เอ้าผัวเมียชีวิตคู่มีของขวัญให้ <laughs> ช่วยโพสให้เครื่องนึงเป็นของขวัญงานแต่งเด้อ
จ้าขอบใจ เอา ยัดสนมนี่ไว้
ไปละไปไปไป เอาแม่เกือบลูกค่ะแล้วบัดใหญ่ให้ลูกย่างดิน
ก่อนอีกแล้วบัดนี้
วันว่าช่างช่างชี่เดี๋ยวไปทางง่ายก็สิไปน้ำอยู่ดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
ไปที่เอา
เพิ่นหา ปิดเฮือนปิดชานจับเจือ เนาะมาขวดน้ำอ้ายเอามากินนี่บ่มีบ่น้ำนะ ถุงใหญ่เท่ย สมบัติลูก เอาไว้ยังเราน้องพิงกะเอาแม่ปืนเพิ่นไปยิงนกลำทางพอได้ยั่วย่าง ถูกพัดลมกะพอได้แก้ไข
เลย
ที่ยุ่นเลยผู้ เพิ่นสิไป หาพ่อ คือว่าไปเอาหมูยังน้องนะ เอาหมูไปโตเลยบ่ ซื้อเท่าไหร่นะ
750,000
โอ้ จ่ายเพิ่นแล้ว
จ่ายแล้ว
750,000ใหญ่เติบบ่
ซ่อมคาโต้นี่นะ
เพราะว่าในบ้านใดคือการถ้าเป็นฮีดนี่เพิ่นสิบ่เอาหมูเป็นโลเนาะเพิ่นต้องเอาเป็นโต
หมูดำดำปอด
เอาอยู่ใช้หมู
อยู่โคก
บ่ได้มีกระสอบไปเตรียมมาหยังบ่คือบ่มีหยัง
บ่เอาอยู่พุ่นก็ได้อยู่เถียงนา
ไปลูกไป
ไปยัง
ไป
ย่างไปบ่
ย่างไปแล้ว
ย่างไปแล้วไผสิไปชงทางเนี้ย
ไปย่าง
คงเดียวที่เขาเอารถอยู่นาพุ่นไปแล้ว
รถอยู่หน้าใช่
เขาบ่เปิดโทรศัพท์ซ้ำ
เปิดระยะเตือย่างไปแล้วมันบ่
เนี่ยแต๋ว
เราเริ่มต้นมันบ่ได้แล้วบ่ได้
มันเริ่มต้นบ่ดีตั้งแต่วันนี้บ่
ยืมช่องเฮือนแล้วบ่ได้
เฮือนใกล้เนี่ยเติมน้ำอะไรเฮาใน
นางจังได้รถป่าสิมื้อ
ไปขึ้นทางหลังนี่ไปลงหัดปากทางกันไป
ไปขึ้น
พอมีแฮงไป พาขึ้นในพอได้พอมีแฮง
ไปขึ้น
<laughs> ชื่อเรายังมานอนอยู่นี่กะ ขึ้นพอมีแฮงบ่ขึ้นได้บ่ ฮะบ่ขึ้นได้บ่พอมีแฮง
โอ้โห
นั่งท้ายนี่รถ
นั่งน้ำพออีกกูน่ะ
เย้ เหียดเด้ ไปซะ
เอ้ย
อ่ะไปนั่งน้ำทิ้งไห่มาน้ำผีแรงนะเนาะ <laughs> ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ดูงงละหาสิใช้เอาป้าขึ้นนั่งล้างน้ำผัว ไปเลย พิงเดียวบ้างดูพิงเดียวบ้าง
นี่
เราจะว่าแม่คือ
ไปน้ำ
แม่นะ ได้ <laughs> บ่ได้แล้วกันจะแม่มาขึ้นแล้วค่ะพอออกรถบ่ได้เลย ป้าลงก็ได้อเด้อเดี๋ยวลงใช้นั่นตัวหนานบ่
เลย
มองพวกมวนมองพวกยังไงนี่บ่
เลย
ไปเอาบ่ขึ้นก็บ่ได้สิใช้ให้ เฮ้ย
ขี่พอมันดีใจ
เชีย
แม่นดีเด้อค่ะ
เขาเฮือนบ่ได้
เขาเงินบ่ได้แพงได้เนาะ
เอา
ไป โอเค ไปเฮ้ย
ใช่เป็นน้ำบ่
สิใช้ก็ไปน้ำแต่ว่าสิใช้หั่นพอว่าสิใช้ ให้ขึ้นก้นรถเพราะว่า น้องสิลงตวหนานี่ลูก
เพิ่นจะไปยังนึงตัวน่ะ
ไป พอเพิ่นนะข่อยคิดว่าเดี่ยวใส่เดี่ยวทางนี้หน่อยตอนไหน
นี่ แค่เลี้ยวทางนี้ก็ยังบ่ผ่านแล้ว
<laughs> ข่อยว่าทางนี่นะเดี่ยวทางเขาได้หน่อยนี่
เออ โอ้
ไกลอีกได้วันนี่
รออยู่
แต่ว่ามีบ่รถอันจักแบบว่าเชื่อใจได้มันนี่ทางนี้น้อยนี่
อืม
เข้าทางนี้แหละนี่
หนู รอ
น้องลงเลยลูกเด้อน้องลงแล้วน้องที่ย่างไปทางนี้น้อยแล้วก็ผู้เขารอดรอดไปผู้
ทาง รถไถเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่มีบ่รถจักรอันเฮาซื้อน้ำมันซื้อหยังเออซื้อเช่าก็ได้
ไป บ่มีว่าสิเช่าให้อยู่ซื้อน้ำมันให้เพิ่นบ่มีเหรอ บ่มีนี่บ่น้อง เฮ้ย
ดีใจแล้ววันนี้ขอบใจ
บ๊ายบายบาย
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายป้าเด้อ
บ๊ายบาย
พูน
มื้อพ่อกันเด้อ
พูนทางพี่
มื้อมามาเด้อสิ
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบาย
บ๊ายบายเด้อ
โอ้ยนึกว่าไปเลี้ยวใส่เลี้ยวทาง
นั่นแหละ เข้าไปทางเส้นนี่
เออ
ไปจันค่อยไปค่อยมา
เนาะ
แต่ว่ามีรถคนเชื่อใจได้เอ้ยสิซื้อน้ำมันให้ดอกว่ะ
เออ บ่มีบ่
แนมหารถก็คือบ่เห็น
แบบนั่นก็ให้เพิ่นพาไปนะ
คันมีรถจ้างเขาไปแลนไปเอาก็ได้
แม่นให้พรไปคนเดียวสิ มีบ่เอ้ยสิซื้อน้ำมันให้
โทรหาบ่ไลนะ
บ่ออกเออ
ยังไปหาบ่ไลบ่
เออ
บ่ได้รถแล้วคือไปวัดน้องพรพุ่นไหนรถเรามีคันเดียว
แล้วก็
อืมเขาโทรหาแต่เช้าเนาะเมียเพิ่นว่าบ่มีแล้วไป
อีกคันหนึงนี่ซะ
คันหนึ่งตีนแตกเรายังไม่ได้เปลี่ยนคันเก่านะ คันใหม่นะบ่ได้เอาไปนอนอยู่บ้านน้องพร
เอาลงมาหยังลูกมันฮอด
วันน้องพรนี่นะน้องพรกำลังตั้งบ้านใหม่ <laughs> อยู่ทางพระลานนู่น
คนละพรนะ
คุณพร
บ้านน้องพรกับแข่งบริกรรมไซเพิ่นแล้วบ้านน้องพรนี่นะ
แถวนี้ก็บ่มีเนอกคนที่ว่าเฮาฮู้จักกันหยังอะนะ มาตึกซื้อน้ำมันให้ เนี่ยทางกันน้อยๆนี่
กับทางมันนั่นก็เป็นแต่ไปก็ยังใช้อยู่
ตำ เมืองห้อยรถอันตำน้อยๆได้พรตะหน่ายน่ะมาเบิ่งเอื้อนน่ะ 7,000 นะ <laughs> นี่เลย นี่ได้นี่เปลี่ยนแต่นี่นี่ 7,000 นี่สองอันนี่ 7,000 บาทนี่
7,000แต่ว่าเขาบ่ได้เปลี่ยนให้ได้นี่เขาแปลงให้
บ่บัตรชุดเลย บัตรชุดเลยนี่เขาสิยกบัตรชุดให้เลย
ยกสุด
แมนบัตรชุดนี่เพราะว่าเขาบ่ขายเป็นชิ้นนี่ 7,000แต่ว่าเอื้อยยังหาเงินอยู่เพราะว่าสิใช้ตัวนี้มันก็บ่ไหว
ดีแล้วมันโมเมนตานี่คันตานี่หลักหมื่น
แมนโดยดูอันนี้อัน นี่แหละเลยนะ หาหัวหายังนี่
คันตารถอะไรแม่นหลักหมื่นรถแหล้ว
ไปไปฉันถ้าว่าใดก็จังโทรหาเอ้ยเด้อ
โดย
โดยโชคดีน้องเอ้ยมื้อนพ่อกันสบายดี
โดย เสียหาทีมงานนำเด้อ
เจ้านะทักหาคนใดมีเพจมีหยังก็ทักหาเด้อ
มีบ่หลายบ่เตียงบ่ยาว
เออ แท็กหาคนหนึ่งเพิ่นก็แจ้งทั้งกลุ่มดอก บอกเพิ่นบอกว่าคนใดมาได้ก็มา งานแต่งบืน
ฮอดแล้วตอนลำบากเจ้ายังมา
<laughs> เออ แต่ตอนมีความสุขเลยค่ะ เจ๋มากินลาบหมูน้ำ
โดย
<laughs>
ให้มากินน้ำ
เออ
กินฮอดตอนกินมี
เที่ยวตอนกินมี
โดย
อะก้อย
บ่กินฮอดตอนกินผิด
<laughs> เที่ยวกินตอนมึงตอนกดจน
บ่ กินมีก็กินหลายคนแซ่บกินฮอด
เกยกินฮอดกันแกงน้ำไหม้เกยนะแกงน้ำไหม้อะกินฮอดอยู่
ฮอด
ต้มมีบ่กินฮอดแกง
ฮอดคือกัน
ถ้าว่าเมสางนะมีใครอยู่ก็ยืมอยู่เมสางเนาะ
บ่มี
เมสางนะบ่ได้มีรถจักรเนาะ สู้ๆเฉพาะเลย
ไปยัง
ไป
ตำที่แบกและแบกทั้งหมูทั้งหมา
<laughs>
ทั้งหมูทั้งหมาเลย
โอเคโอเคบ๊ายบายสบายดีแล้วน้องเด้อไปไปไปบายบายเดินทางปลอดภัยค่อยไปค่อยมา
ปลอดภัยเด้อ
<coughs> จะขึ้นรถน้ำป้าอีกเลยค่ะ ไปไป
ดีใจเอ้ยเบิ่งแล้วน้องไปเอ้ยบ๊ายบายนะ
บายบายบาย
เออ
บาย
บาย
ได้เอ้ยพิงมาเล่นทำไมเด้อจ้ะ
ส่งบายก่อน
โอ้ย
โอเคโอเค ไปไปไป <coughs> ทางรถไถเพิ่นย่างไปนี่ ไปหันมาเป็นป้าไปพี่น้องเลย <coughs> เป็นป้ารอดรอดไป ไปสัน อันชวนว่าไปโคกน้ำเฮาบ่ผลว่าทางอยู่สะใดแต่ทางน้อยๆไปพี่น้องเลย ไปโอเคบาดนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าแต่เฮาจังว่ากันไปพี่น้องเลย พอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจเนาะโดยสบายดี